สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ผมก็เพิ่งได้กลับมาครับ ก็จะพามารีวิวเว็บร้อยกันได้นะครับ ตอนแรกก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่งบิ้วขึ้นมาใหม่ครับ สภาพรองเรง ราร่านี่ครับไม่รู้สภาพมันร้ายปันปื้อร้ายแบบบอกไม่ถูกนี่ครับ ตอนนี้ นี่ก็เห็นตามสภาพเลยครับ ส่งส่งแว่นนะครับแว่นตรโอ เดิมๆนะครับเครื่องเดิมรวมนิดหน่อยครับ ไม่ต้องห่วงครับจุดนี้ แปดสิบไม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ถึงครับ ก็ ดูจากรูท่อนะครับรูท่อก็ สองนิ้วโสดนะครับส่วนคอท่อเป็นคอท่อเดิมนะครับโอ้โหวิ่งแน่นอนครับชุดนี้ ก็ มาดูที่ ส่วนแรกอันก่อนนะครับ คาบูนะครับคาบูเด็ตนะครับ น่าจะเป็น ของเตรียม นะครับอันนี้กรองเอ็ดอะไรไม่รู้นะครับกรองเปลือย ฝุ่นก็เยอะนะครับ เดี๋ยว ผมค่อยมาท้ายให้ฟังนะครับเดี๋ยวรีวิวไปทีละจุดนะครับ ชุดล้อชุดล้อของ ดีแม็ก นะครับ ดีแม็ก Isuzu นะครับ Isuzu ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ของ ดีแม็ก Pro นะครับ ชุดสีนี้ก็เพิ่งเบิกมานะครับ เบิกได้ได้ไม่นานก็ เอกไปแล้วนะครับตรงนี้ บางคนนะครับ บางคนก็เพิ่งเบิกครับบางเทด้วยครับ ก็ ยางไม่ยางมันใหญ่เกินนะครับบางคนทะลุเลยครับข้าง อ๋อ หน้าก็ สามนิ้วได้ครับ ดู ตอนแรกว่าจะเอาแบบเตี้ยๆเลยแต่ว่าเอาไว้พอขับทำงานก็เลยหลุดไปเท่านี้ครับ ก็ เรือนเรือนไม้นะครับฝากรอบเดิมเรือนไม้เดิมเรือนไม้เทนะครับ พอเราติดสติกเกอร์ไปนิดหน่อยนะครับมันก็เลย เป็นแบบนี้ครับไม่ได้ล้างออกทีนะครับ ฝนตกนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยอยากล้าง รถก็เละๆหน่อยนะครับตามสภาพเลยครับ เบาะเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนะครับนั่ง นั่งก็ไอ้นั้นใต้เบาะแทงนะครับ เกน้ำมันครับ อันนี้เพื่อนเอาเบาะอีกอันนึงมาทับนะครับแล้วก็มันกดลงไปแล้วแหกแบบนี้นะครับ ส่วนชิดสี ก็ บังลมไม่มีนะครับบังลมแตกนะครับ ไม่ได้ซื้อใหม่ ไม่ได้เบิกทีนะครับ กราบข้างสภาพนี้นะครับไม่ได้เบิกนะครับ ไม่มีงบครับช่วงนั้นพอมีงบพอดีนะครับเลย ปั้นมานิดหน่อยนะครับบางคนก็เพิ่งเบิกนะครับ พาไปเจิมมาตัดขายไปหน่อยแล้วครับ มาดูใต้เบาะ ใต้เบาะก็จะประมาณนี้นะครับสนิมเกลอะนะครับไม่ได้ทำสีนะครับ นี่ครับ นี่ เละๆแบบนี้อันนี้ แทงเบาะนะครับ ชุดไฟท้ายไฟท้ายเดิมนะครับอันนี้ขาดนะครับเพื่อนนั่งแล้วก็มันหักเราต้องเอา เคเบิลไทรัดนะครับ ไฟท้ายก็ไม่ติดนะครับสายไฟมันหลุดนะครับมัน ห้อยเยอะเกินนะครับ ก็ นี่ครับเบรกหลัง มือลิงมือลิงแต่งนะครับเจาะนะครับ พออะไรทำขาครั้งนี้หักไปนิดหน่อยนะครับ โชว์นะครับของชัยโยนะครับชัยโย สองเก้าสองเก้าห้าครับ เตียก็จะประมาณนี้เลยครับ อาร์มมาเป็นอาร์มเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรตัดแต่งเยอะนะครับ ซื้อมาก็ มันก็อยู่แบบนี้แล้วนะครับยศมาแล้วสเตอร์สเตอร์เดิมเลยนะครับ นี่นะครับใจที่รถไม่วิ่งนะครับสเตอร์เดิมครับ ตอนนี้นะครับ ขาตั้งไปเอาของ น้องนมสดมานะครับตอนนี้เป็นตรอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา ทำให้ดูนะครับ คลิปนี้เอารถเรียบร้อยก่อนนะครับ โชว์มาสภาพนี้แล้วนะครับ รถก็ตามสภาพเลยนะครับรถกังกังไรๆเด็กใต้ทีวังนะครับ มัน ไม่มีงบอ่ะเนาะ อันนี้เรียบร้อยเพื่อนนะครับถ้าใครอยากจะดูก็คอมเมนต์มาได้ครับ เอาตามสภาพเลยครับ ท่อเดิมเป็นท่อเดิมพานะครับ คลัตช์ยันนะครับ อันนี้คลัตช์ยันนะครับ มาดูเลยครับรถ เบรกหน้าไม่มีนะครับปั๊มบน ปั๊มบนพังนะครับปั๊มล่าง ลูกสูบปั๊มไม้นะครับสายไม่มีครับ มีแต่เบรกหลังนะครับไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับต้องเอาอันนี้ออกก่อน เพราะ อากาศเข้าไม่ทันนะครับ รถดูเดิมไงใส่คาบูแดก โอ้ นะครับ เครื่องเย็นนะครับ ประมาณนี้ครับ เบิ้ลมากไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาด่า พันแล้วป่านนี้ก็จะนอนหมดแล้วทำงานอีกครับพรุ่งนี้เขา ผมเบิ้ลไม่ได้ครับ ก็นี่นะครับอันนี้สติ๊กเกอร์ของน้องจ้านะครับไปเอาของน้องนมสดมาอีกด้วยนะครับ ก็นี่นะครับ ตะกร้าไม่รั่วนะครับ ตะกร้าไม่รั่ว โครงผุนะครับโครงยังผุเหมือนเดิมนะครับ ข้างในนี้คือแบบว่าเละๆเลยนะครับโครง สนิมเขรอะเลยนะครับ ก็ถ้ามีงบก็ได้น่าจะไปทำนะครับ ไฟท้ายก็ไม่ติดนะครับไฟเลี้ยวได้ติดหมดนะครับยกเว้นไฟท้ายครับ ขั้วมันหลุดนะครับก็ ทำใจต้องเบิกใหม่ครับไฟท้าย ก็ประมาณนี้ครับเบาะของ ป้อนะครับเรซิ่งนะครับ ทรงสวยๆเลยครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมถ่ายภาพไปดูครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทรงก็แบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากอยากจะดูนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำ น้องนมสดนะครับเราไม่ได้ทำมานานเลยนะครับหายไปเป็นสามสี่เดือนเลยนะครับ ไม่ค่อยว่างครับเรียนนะครับช่วงนี้ นี้เพิ่งจะปิดเทอมก็เพิ่งว่างนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ไปสอบอีก